ความถือตัวถือตน ความสำคัญตน เป็นอกุศลธรรมที่น่ารังเกียจมากเลยนะครับ ความละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาไปพร้อมๆกันได้ จากคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งชาดกที่ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ชาดกนี้มีชื่อว่านันทชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก นันทะในที่นี้นะครับ เป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของบุคคล ในชาดกนี้จะกล่าวถึงทาสคนหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่านันทะ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ดังนั้นนันทชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงทาสคนหนึ่งที่มีชื่อว่านันทะ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงภิกษุรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสัตธิวิหาริก คือเป็นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเถระ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า สัตธิวิหาริกรูปนี้นะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเถระ ในตอนต้นท่านก็เป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ดีงาม เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่าย เป็นผู้ที่อดทนต่อคำพร่ำสอน ท่านพระสารีบุตรเถระพร่ำสอนอะไร ท่านก็ประพฤติตาม เป็นผู้ที่ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล แด่ท่านพระสารีบุตรเถระมาโดยตลอด แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อครั้งที่ท่านพระสารีบุตรเถระ เดินทางจาริกจากพระวิหารเชตวันไปที่ทักขิณาคีรีชนบท สัตธิวิหาริกรูปนี้กลับเป็นผู้ที่ถือตัวจัด เป็นผู้ที่ไม่อดทนต่อคำพร่ำสอน เป็นผู้ที่ว่ายากสอนยาก เวลาที่ท่านพระสารีบุตรเถระพร่ำสอนอะไร ก็ประพฤติตรงกันข้ามเลย ก็คือไม่ประพฤติตามคำพร่ำสอนของท่านพระสารีบุตรเถระ และเมื่อท่านพระสารีบุตรเถระเดินทางจากทักขิณาคีรีชนบท กลับมาที่พระวิหารเชตวัน สัตธิวิหาริกรูปนี้ก็ยังมีความประพฤติเช่นนั้นอยู่อีก ก็คือเป็นผู้ที่ถือตัวจัด เป็นผู้ที่ว่ายากสอนยาก ไม่อดทนต่อคำพร่ำสอน ท่านพระสารีบุตรเถระพร่ำสอนอะไร สัตธิวิหาริกรูปนี้ก็ไม่คล้อยตาม ไม่ประพฤติตามเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้ที่จะรู้ถึงอัธยาศัยของสัตว์โลก ตรงตามความเป็นจริงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ท่านพระสารีบุตรเถระก็ไม่สามารถที่จะทราบถึงอัธยาศัยของสัตธิวิหาริกรูปนี้ได้ ท่านพระสารีบุตรเถระจึงได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบทูลพฤติกรรมของสัตว์ที่วิหาริกรูปนี้ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สดับคำกราบทูลของท่านพระสารีบุตรเถระแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสว่า ดูกระสารีบุตร มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่สัตว์ที่วิหาริกรูปนี้มีความประพฤติอย่างนี้ แม้ในกาลก่อนก็เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้มาแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดง นั่นก็คือได้ทรงยกนันทชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับ ในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่พระนครพาราณสี ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลกุดุมพีตระกูลหนึ่ง กุดุมพีก็คือบุคคลผู้ที่มีทรัพย์มากนะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้เป็นกุดุมพีคนหนึ่งในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์นะครับ ได้มีกุดุมพีอีกคนหนึ่ง เป็นสหายคือเป็นเพื่อนกัน สำหรับกุดุมพีผู้เป็นสหายของพระโพธิสัตว์นั้น ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีอายุน้อยกว่าตนมากเลย และเพราะการได้อยู่ร่วมกันนะครับ จึงทำให้มีบุตรคนหนึ่ง กุดุมพีผู้เป็นสหายของพระโพธิสัตว์ก็เลี้ยงดูบุตรของตนด้วยดีมาโดยตลอด วันหนึ่งนะครับ กุดุมพีคนนี้ได้มีความคิดว่า ถ้าหากว่าเราตายไป ภรรยาของเราซึ่งยังสาวอยู่อาจจะไปมีสามีใหม่ และทรัพย์สมบัติของบุตรของเราก็จักพินาศ เพราะนางอาจจะผลาญทรัพย์สมบัติของเราไปจนหมดก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราควรที่จะฝังทรัพย์สมบัติไว้เพื่อบุตรของเรา นี่คือความคิดของกุดุมพีผู้เป็นสหายของพระโพธิสัตว์นะครับ เมื่อกุดุมพีคนนี้มีความคิดอย่างนี้แล้ว จึงได้ชวนทาสในเรือนของตนชื่อนันทะ ไปด้วย ก็คือชวนนายนันทะไปเพื่อที่จะนำเอาทรัพย์สมบัติไปฝังไว้ในป่า ทั้งคู่นะครับก็มุ่งหน้าเข้าไปในป่า แล้วก็ทำการฝังขุมทรัพย์ไว้ในป่า โดยที่กุดุมพีคนนี้ได้กำชับนายนันทะเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเราตายไป ขอให้เจ้าจงบอกบุตรของเรา เรื่องขุมทรัพย์ที่ฝังไว้บริเวณนี้ เพื่อบุตรของเราจะได้มาขุดเอาขุมทรัพย์ เพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของตน นี่ก็คือข้อความโดยประมวลนะครับ ที่กุดุมพีได้กำชับนายนันทะไว้ สำหรับบุตรของกุดุมพีคนนี้นะครับ ก็เจริญเติบโตตามลำดับ และต่อมานะครับ กุดุมพีผู้เป็นบิดาก็ได้สิ้นชีวิตไป กล่าวถึงผู้ที่เป็นมารดานะครับ วันหนึ่งก็ได้กล่าวกับบุตรว่า แม่ได้ทราบมาว่าบิดาของเจ้าได้ฝังขุมทรัพย์ไว้เพื่อเจ้า ขอให้เจ้าจงไปขุดเอาขุมทรัพย์นั้นเถิด นี่คือคำกล่าวของผู้ที่เป็นมารดานะครับ เมื่อบุตรพอได้ฟังคำกล่าวของมารดาอย่างนี้แล้ว จึงได้เข้าไปหาทาสชื่อนันทะ แล้วก็ได้ถามว่า ข้าแต่ท่านลุง ได้ยินมาว่าบิดาของฉันได้ฝังขุมทรัพย์ไว้เพื่อฉันจริงหรือ นี่คือคำถามของบุตรของกุดุมพีนะครับ ทาสชื่อนันทะจึงได้ตอบไปว่า จริงขอรับ บิดาของท่านได้ฝังขุมทรัพย์ไว้เพื่อท่านจริงๆ นี่คือคำตอบของทาสชื่อนันทะนะครับ ต่อจากนั้น บุตรของกุดุมพีก็ได้ถามต่อไปอีกว่า ท่านลุง แล้วบิดาของฉันได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ไหนล่ะ ทาสชื่อนันทะจึงได้กล่าวต่อไปว่า บิดาของท่านได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ในป่าขอรับ นี่คือคำกล่าวตอบของทาสชื่อนันทะนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ บุตรของกุดุมพีจึงได้ชักชวนให้นายนันทะเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อที่จะให้ขุดเอาขุมทรัพย์นั้นออกมา ซึ่งนายนันทะก็ตอบตกลงเลยนะครับ ที่จะนำทางบุตรของกุดุมพีเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อที่จะขุดเอาขุมทรัพย์นั้นออกมา โดยที่ได้นำจอบและตะกร้าเข้าไปด้วย เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็เดินทางเข้าไปในป่า พอไปถึงบริเวณเป็นที่ฝังขุมทรัพย์เท่านั้นแหละครับ ในขณะที่นายนันทะยืนอยู่ตรงบริเวณนั้น กลับเป็นผู้ที่มีมานะเกิดขึ้นเพราะอาศัยทรัพย์ จึงได้ด่าบุตรของกุดุมพี กล่าวคำหยาบคาย แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรออกมา ด่าว่าบุตรของกุดุมพีต่างๆนานา แต่บุตรของกุดุมพีอดทนนะครับ ทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่ได้กล่าวตอบโต้อะไรเลยแม้แต่น้อย เมื่อบุตรของกุดุมพีไม่ได้ขุมทรัพย์ตามที่ตั้งใจเอาไว้ จึงได้พานายนันทะกลับไปยังเรือนตามเดิม วันรุ่งขึ้นก็ชวนนายนันทะมาอีก แต่พฤติกรรมของนายนันทะก็ยังเป็นเช่นเดิม พอถึงวันที่สาม พฤติกรรมของนายนันทะก็ยังเป็นเช่นนี้ พอเข้ามาในป่า พอถึงบริเวณเป็นที่ฝังขุมทรัพย์ นายนันทะก็ถือตัวจัด เกิดความสำคัญตนเพราะทรัพย์ ดุด่าว่ากล่าวบุตรของกุดุมพี บุตรของกุดุมพีก็ได้เห็นพฤติกรรมของนายนันทะตลอดทั้งสามวันเลยนะครับ บุตรของกุดุมพีจึงได้มีความคิดว่า เดิมทีนั้นนายนันทะก็บอกว่าจะพาเรามาขุดเอาขุมทรัพย์ในป่าที่บิดาได้ฝังไว้ให้ แต่พอมาถึงป่าแล้ว นายนันทะกลับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ได้ดุด่าว่ากล่าวเรา มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุใดนายนันทะจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ แล้วทำอย่างไรเราจึงจะได้ขุมทรัพย์ ใครกันหนอที่จะให้ความละเอียดนี้แก่เรา นี่คือความคิดของบุตรของกุดุมพีนะครับ ทุกท่านก็พิจารณาไตร่ตรองตามนะครับ บุตรของกุดุมพีคนนี้จะคิดถึงใครครับ คำตอบก็คือ บุตรของกุดุมพีคนนี้คิดถึงกุดุมพีผู้เป็นสหายของบิดาของตน นั่นก็คือคิดถึงพระโพธิสัตว์ บุตรของกุดุมพีจึงได้เดินทางเข้าไปหากุดุมพีผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นสหายของบิดาของตน ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระโพธิสัตว์ฟัง พระโพธิสัตว์เป็นบัณฑิตนะครับ เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่มีปัญญา ไล่เลียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวกับบุตรของกุดุมพีว่า ถ้าหากว่านายนันทะยืนอยู่ตรงบริเวณใดแล้ว ดุด่าว่ากล่าวเธอ ตรงนั้นแหละคือบริเวณที่บิดาของเธอได้ฝังขุมทรัพย์ไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ขอให้เธอจงฉุดนายนันทะออกมา แล้วขุดเอาขุมทรัพย์นั้นขึ้นมาเถิด นี่คือคำกล่าวของพระโพธิสัตว์นะครับ เมื่อบุตรของกุดุมพีได้ฟังอย่างนี้แล้ว จึงกลับไปยังเรือนของตน แล้วก็ได้ชวนนายนันทะเดินทางเข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้นะครับ นายนันทะก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอีก พอยืนอยู่ตรงบริเวณเป็นที่ฝังขุมทรัพย์ นายนันทะก็ถือตัวจัดเพราะทรัพย์ จึงได้ดุด่าว่ากล่าวบุตรของกุดุมพีต่างๆนานา ทันใดนั้นเองนะครับ บุตรของกุดุมพีก็ฉุดกระชากนายนันทะให้ออกมาจากตรงบริเวณนั้น แล้วก็ได้ขุดเอาขุมทรัพย์ขึ้นมา เมื่อขุดขุมทรัพย์ขึ้นมาได้แล้วนะครับ บุตรของกุดุมพีก็ได้ใช้ให้นายนันทะนี่แหละ เป็นผู้ที่ถือเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดกลับมายังเรือนของตน บุตรของกุดุมพีคนนี้ เป็นผู้ที่ได้รับโอวาทได้รับคำเตือนจากพระโพธิสัตว์ในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์ บุตรของกุดุมพีคนนี้จึงดำรงอยู่ในโอวาทที่พระโพธิสัตว์ได้พร่ำสอน เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ใช้จ่ายทรัพย์ในการทำประโยชน์ มีการเจริญกุศลประการต่างๆมีการให้ทานเป็นต้น เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ไปตามกรรมของตนคือไปตามการกระทำที่ดีงามของตน นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ทาสชื่อนันทะในครั้งนั้น ก็คือสัตธิวิหาริกของท่านพระสารีบุตรเถระในบัดนี้ บุตรของกุดุมพีในครั้งนั้น ก็คือท่านพระสารีบุตรเถระ ส่วนกุดุมพีผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้น ก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังนันทชาดกนี้แล้ว ได้ข้อคิดเตือนใจอะไร มานะความสำคัญตนความถือตน เป็นอกุศลธรรมอย่างหนึ่ง เป็นธรรมะคือเป็นสิ่งที่มีจริงฝ่ายที่ไม่ดี เมื่อเกิดแล้วดับแล้วก็สะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกๆขณะ ไม่สูญหายไปไหนเลย และยังสามารถที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลธรรมประการต่างๆตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดูหมิ่นท่าน การลบหลู่คุณท่าน การกล่าวคำอันหยาบคาย สร้างความทุกข์ สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือความเกิดขึ้นเป็นไปของอกุศลธรรม เมื่อได้ฟังเรื่องราวความประพฤติเป็นไปของบุคคลผู้มีอกุศลธรรม ประโยชน์ก็คือได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ได้เห็นโทษเห็นภัยของอกุศล อกุศลเมื่อเกิดกับคนอื่นก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจฉันใด เมื่ออกุศลเกิดกับตน ก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจฉันนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้จึงควรขัดเกลาละคลายอกุศล ไม่ควรมีอกุศล เพราะอกุศลมีแต่โทษ ไม่นำมาซึ่งประโยชน์แก่ใครๆเลยแม้แต่น้อยครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกที่มีชื่อว่า นันทชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ